เล่น Facebook หรือ Messenger แบบไม่ให้เพื่อนรู้ ยกตัวอย่างถ้าเราเล่นจะขึ้นเป็นจุดสีเขียวแบบนี้นะครับ ถ้าไม่อยากให้เพื่อนรู้ แตะที่เมนูเส้นสามเส้น แล้วให้เราแตะที่การตั้งค่า ต่อไปแตะที่สถานะกำลังใช้งาน ให้เราปิดปุ่มแสดงเมื่อคุณกำลังใช้งาน ตัวอย่างในคลิปเลือกจนกว่าฉันจะเปลี่ยน แล้วแตะที่ปุ่มหยุดชั่วคราวนะครับ และถ้าต้องการเปิดสถานะการใช้งานอีกครั้ง ที่ขึ้นแสดงจุดสีเขียว เพียงแค่เราเปิดปุ่มตรงนี้นะครับ และต่อไปให้เราแตะที่แอป Facebook แตะที่เมนูเส้นสามเส้นแนวนอนขวามือบนสุด แตะที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ แล้วให้เราแตะที่สถานะกำลังใช้งาน ให้เราปิดปุ่มแสดงเมื่อคุณกำลังใช้งานตรงนี้นะครับ ต่อไปให้เราแตะที่ปิด ถ้าต้องการกลับไปเหมือนเดิม อย่าลืมไปเปิดปุ่มนะครับ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ